แจ้งข่าวเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคม หกเจ็ด ครับ เช้านี้เรามาติดตามข่าวสารวงเงินต่างๆที่จะได้รับในเดือนเมษายน หกเจ็ด เดือนหน้านี้ว่าจะได้รับวงเงินไหนกันบ้าง ทั้งวงเงินสวัสดิการแห่งรัฐ เงินเบี้ยผู้สูงอายุ เบี้ยผู้พิการ เงินอุดหนุนบุตร เงินผู้พิการ เงินสงเคราะห์บุตร รวมถึงข่าวสารวันหยุดยาวช่วงเทศกาลสงกรานต์ หกเจ็ด นะครับ มีการหยุดยาว ห้า วันรวดเลยทีเดียวครับ รวมถึงติดตามข่าวสารความคืบหน้าของเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะครับ คาดว่าจะประชุมคณะกรรมการก่อนเทศกาลสงกรานต์นะครับผม รายละเอียดติดตามรับชมได้พร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับ แจ้งข่าวสารเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคม หกเจ็ด นะครับ เริ่มต้นข่าวแรกกันก่อนเลยครับ วงเงินเดือนเมษายน หกเจ็ด นะครับ ยังคงได้รับอัตราปกติในเดือนเมษายน หกเจ็ด นะครับ ได้แก่วันที่ หนึ่ง เมษายนนะครับ มีวงเงินสวัสดิการแห่งรัฐเข้าที่บัตรประชาชนนะครับ ซึ่งก็ได้แก่วงเงินซื้อสินค้า สามร้อย บาท วงเงินค่ารถโดยสารสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท และวงเงินค่าก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อรอบ สาม เดือน ซึ่งก็จะเริ่มต้นรอบ สาม เดือนใหม่ครับ ก็คือเดือนเมษายน จนถึงเดือนมิถุนายนนะครับผม สำหรับท่านใดที่ใช้สิทธิ์กับร้านค้าที่เป็นแอปถุงเงิน จะมีการสแกนใบหน้าของผู้ที่ได้รับสิทธิ์ แล้วก็มีการแสดงรหัส หก หลักกันด้วยครับ ฉะนั้นแล้วท่านใดที่ไปใช้สิทธิ์ด้วยตัวเองไม่ได้ ให้ญาติไปแทน ต้องเช็คว่าในขั้นตอนยืนยันตัวตนใช้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐครั้งแรกที่ธนาคารได้มอบอำนาจหรือไม่ครับ ถ้าได้มอบอำนาจในการยืนยันตัวตนตั้งแต่แรก ก็จะข้ามขั้นตอนในการสแกนใบหน้าไปครับ แต่ถ้าหากได้สแกนใบหน้าและไปใช้สิทธิ์ด้วยตัวเองไม่ได้ให้ท่านติดต่อธนาคารกรุงไทยเพื่อมอบอำนาจในการใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐก่อนนะครับผม เพราะว่าถ้าติดปัญหาไปด้วยตัวเองไม่ได้ และมีการสแกนใบหน้าก็ต้องไปติดต่อธนาคารกรุงไทยเพื่อเซ็นหนังสือยินยอมมอบอำนาจก่อนนะครับ สำหรับวงเงินต่อไปนะครับ เบี้ยผู้สูงอายุ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาท เบี้ยผู้พิการ แปดร้อย บาท และเงินอุดหนุนบุตร หกร้อย บาท โอนตรงวันครับ ก็คือโอนวันที่ สิบ เมษายน หกเจ็ด ครับ ยังโอนอัตราปกติยังไม่มีการปรับเพิ่มแต่อย่างใดครับ ส่วนข่าวที่ว่าจะมีการปรับเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุ เบี้ยผู้พิการเป็น หนึ่งพัน บาทต่อเดือนทุกคนนั้น และเงินอุดหนุนบุตร หกร้อย บาทต่อเดือนแบบถ้วนหน้า ให้รอการอนุมัติก่อนนะครับ ก็รอความคืบหน้าข่าวสารก่อน หากมีข่าวสารเพิ่มเติมมีความคืบหน้าก็จะรีบมาแจ้งให้ทราบนะครับส่วนข่าวสารที่ว่าเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุ สามพัน บาทนั้น เป็นส่วนของ ผู้สูงอายุนะครับที่อยู่ในภาวะยากลำบากนะครับต้องลงทะเบียนกับพม.จังหวัดและต้องมีการตรวจสอบก่อนการให้การช่วยเหลือด้วยนะครับผม วงเงินต่อไปเป็นค่าตอบแทนอสมอสส หนึ่งพัน บาทเหมือนเดิมครับโอนวันที่ สิบเอ็ด หรือ สิบสอง เมษายน หกเจ็ด เนื่องด้วยว่าวันที่ สิบห้า เมษายนตรงกับวันหยุดวันสงกรานต์ครับผมจะมีการเลื่อนมาจ่ายเร็วขึ้นอาจจะเป็นวันที่ สิบเอ็ด หรืออย่างช้าก็วันที่ สิบสอง เมษายน หกเจ็ด นะครับ วงเงินต่อไปคือวงเงินผู้พิการ สองร้อย บาทสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับโดยจะโอนวันที่ สิบเก้า เมษายน หกเจ็ด โอนเร็วขึ้น หนึ่ง วันครับเนื่องด้วยว่าวันที่ ยี่สิบ เมษายนตรงกับวันเสาร์เลยมีการเลื่อนมาจ่ายเร็วขึ้นสำหรับเงินผู้พิการ สองร้อย บาทสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐก็จะโอนเข้าที่บัญชีธนาคารของผู้พิการซึ่งบัญชีนั้นต้องสมัครพร้อมเพย์สิบสาม หลักไปแล้วครับหรือถ้าไม่มีก็จะโอนเข้าที่บัญชีเดียวกันที่รับเบี้ยผู้พิการ แปดร้อย บาทนะครับผมซึ่งถ้าหากท่านใดที่ เงิน ผู้พิการไม่เข้านะครับหรือว่าท่านไม่ได้รับวงเงินของในส่วนของผู้พิการนะครับท่านลองตรวจสอบนะครับ วันหมดอายุของบัตรผู้พิการของท่านว่าหมดอายุหรือเปล่าถ้าหมดอายุก็จะไม่ได้รับวงเงินของผู้พิการนะครับ วงเงินต่อไปนะครับเงินสงเคราะห์บุตรประกันสังคมมาตรา สามสาม สามเก้า รับอยู่ที่ แปดร้อย บาทครับถ้าเป็นมาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่สาม รับที่ สองร้อย บาทโอนสิ้นเดือนเมษายนก็คือ สามสิบ เมษายน หกเจ็ด นะครับผมท่านผู้ชมครับข่าวต่อไปเกี่ยวกับเทศกาลสงกรานต์ หกเจ็ด ปีนี้นะครับมีการประกาศวันหยุดเพิ่มพิเศษวันสงกรานต์คือวันศุกร์ที่ สิบสอง เมษายน หกเจ็ด อีกหนึ่งวันเพิ่มเติมจึงทำให้วันหยุดยาวสงกรานต์จะมี ห้า วันรวดครับก็คือหยุดตั้งแต่วันศุกร์ที่ สิบสอง เมษายน หกเจ็ด นะครับจนถึงวันอังคารที่ สิบหก เมษายน หกเจ็ด นะครับ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า และ สิบหก ห้า วันรวดนะครับวันหยุดสงกรานต์ปีนี้ในช่วงเมษายนก็ไปเที่ยวกันอย่างมีความสุขหลายท่านก็ไปคลายร้อนกันแล้วนะครับทางภาคเหนือก็ไปล่องแพอะไรกันบ้างพื้นที่ท่านนะครับไปเที่ยวกันบ้างหรือไงก็แจ้งข่าวกันได้ที่ใต้คลิปนะครับผม สำหรับความคืบหน้านะครับของเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทท่านผู้ชมมีข่าวสารเพิ่มเติมเข้ามาว่านะครับจะมีการประชุมของคณะกรรมการเงินดิจิทัลวอลเล็ตชุดใหญ่อีกครั้งนะครับช่วงก่อนเทศกาลสงกรานต์ก็คือประมาณช่วงก่อนสงกรานต์ต้นเดือนเมษายนเดือนหน้านี้นะครับก็จะทราบความแน่ชัดเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับโดยแหล่งข่าวมีการแจ้งข่าวดังนี้ว่าปลัดคลังเผยบอร์ดเงินดิจิทัลประชุมก่อนสงกรานต์ชี้ชะตาแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทหลังส่งหนังสือความเห็นกว่า หนึ่งร้อย หน่วยงาน นายละวันแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าความคืบหน้าโครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนั้นจะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตชุดใหญ่ที่มีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในเดือนเมษายน หกเจ็ด นี้ก่อนช่วงสงกรานต์โดยเชื่อว่าจะเห็นความชัดเจนในการเดินหน้าโครงการมากยิ่งขึ้นครับทั้งนี้ขณะนี้อยู่ระหว่างการรอฟังความคำตอบจากทุกภาคส่วนถึงการประเมินความจำเป็นและความคุ้มค่าในการเดินหน้านโยบายแจกเงินดิจิทัล ความจำเป็นเร่งด่วนในการออกโครงการเป็นต้นโดยที่ประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่จะหารือกันถึงแนวทางดังกล่าวและจะมีการเสนอคณะรัฐมนตรีหรือครม.ต่อไปอีกครั้งนะครับผมก็จะเป็นข่าวสารประมาณนี้แสดงว่าเงินดิจิทัลวอลเล็ตเราจะรอประมาณช่วงก่อนสงกรานต์อีกครั้งนะครับว่าจะมีการประชุมกันของคณะกรรมการเงินดิจิทัลวอลเล็ตชุดใหญ่แล้วก็รอประกาศอย่างเป็นทางการในครั้งว่าจะดำเนินการหรือไม่อย่างไรแล้วก็จะขัดต่อข้อกฎหมายมากน้อยขนาดไหนก็รอติดตามข่าวสารกันนะครับผม โอเคท่านผู้ชมก็แจ้งข่าวสารกันประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้ วงเงินต่างๆข่าวสารที่มาแจ้งเตือนกันนะครับทั้งนี้ถ้าหากท่านผู้ชมมีคำถามข้อสงสัยหรือไม่อย่างไรก็แจ้งข่าวสารกันได้ที่ใต้คลิปนะครับแล้วก็ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้สแกนใบหน้านะครับถ้าเดือนเมษายนท่านไปใช้สิทธิ์ครั้งแรกปรากฏว่า ไปใช้สิทธิ์ด้วยตัวเองก็จะไม่มีปัญหาเพราะว่าสแกนใบหน้าของเราเองไม่มีปัญหาแต่ถ้าใครที่ไปใช้สิทธิ์แทนนะครับและถ้าท่านมีปัญหาเกี่ยวกับการสแกนใบหน้าเพราะว่าเจ้าตัวไม่ได้ไปถ้าต้องมีการสแกนใบหน้าถ้าเบื้องต้นท่านลองใช้กับร้านค้าที่เป็นแบบเครื่องเสียบบัตรประชาชนก่อนนะครับจะใช้อาจจะใช้สิทธิ์ได้เพราะว่า เขาจะสแกนใบหน้าเฉพาะร้านที่ร้านค้าที่เป็นแอปถุงเงินก่อนนะครับถ้ามีปัญหาก็ไปร้านที่เป็นเครื่องเสียบบัตรประชาชนแทนแล้วก็ไปดำเนินการนะครับกับธนาคารกรุงไทยให้เรียบร้อยเพราะว่า เจ้าตัวไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เองได้ก็ติดต่อธนาคารกรุงไทยก่อนให้ญาติติดต่อเพื่อมอบอำนาจในการเซ็นมอบอำนาจในการใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแทนนะครับผมอันนี้ก็เป็นขั้นตอนในการดำเนินการในช่วงเมษายนถ้าหากใครที่มีการสแกนใบหน้าแล้วก็ติดปัญหาติดขัดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโอเคลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ก็ด้วยครับสู้ๆกลับมาทำงานวันนี้กันด้วยก็ใกล้สิ้นเดือนกันแล้วท่านผู้ชมหลายท่านก็ใกล้เงินเดือนจะออกกันแล้วนะครับผมได้มีข่าวสารเพิ่มเติมก็จะมารายงานให้ทราบต่อไปนะครับสวัสดีครับ